วัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็มารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหวันนี้นะคะมีครีมกันแดดมารีวิวอีกเด้อตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบว่าก็เห็นส่วนมากที่เราไปแอบดูเนาะมันก็จะเป็นพวกบล็อกเกอร์ที่อยู่ต่างประเทศเขารีวิวกัน ก็ยังไม่ค่อยเห็นคนไทยมารีวิวกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เป็นตัวที่น่าลองเหมือนกัน เราก็เลยไปสอยมานะคะ เพื่องานรีวิวโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นคนที่แบบใช้ครีมกันแดดอะไรใด ๆ ก็แบบรู้สึกไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะ ตัวที่เราจะรีวิววันนี้นะจ๊ะ ตัวนี้ค่ะ Klairs นะคะ ตัวนี้ส่วนมากจะเห็นแบบต่างประเทศเขารีวิวกันนะเนาะของเราก็ มาดูกันดีกว่านะคะ ในสไตล์แบบไทยๆนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จหน้ายังหมาดๆนะคะ เราก็จะต้องมีการ บำรุงผิวไปซะก่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบให้มัน คงประสิทธิภาพต่างๆนะคะ นี่แล้วก็ทาไปเลย อย่างรวดเร็ว เพราะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบบัวหลวงอะ่ะคือมันเหมือนเปลี่ยนผิวเราอะจากที่เราว่าเฮ้ยเป็นสิวง่ายแล้วก็ใช้อะไรก็หน้ามันหน้ามืดตลอดใช้ไปใช้มาค่ะ ตัวเนี้ยประมาณใช้มาประมาณสามเดือนกว่าๆแล้วรู้สึกว่าเออใช้แล้วเหมือนกับเฮ้ยความมันบนใบหน้ามันลดลงค่อยๆลดลงไปอย่างเป็นธรรมชาตินี้เลยอ่ะทีนี้เราก็ใช้ตัวนี้ต่ออีกนะคะเป็นเซรั่มนะคะเนื้อมันจะเป็นแบบเซรั่มโสมคอลลาเจน ให้ดูว่าคือแบบพอลูบแล้วโอ้โหแตกตัวเป็นน้ำนี้นะคะตัวนี้ก็เลยจะแบบว่าซึมลงผิวได้ดีแล้วก็เร็วมากนะคะ ทุกคนลูบให้ทันเด้อ ดูเหมือนผิวแน่นขึ้นละเอียดขึ้น ดูละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยแบบงานละมุนก็มานะคะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะจ๊ะถึงเวลาเนี่ยสกินแคร์แป๊บเดียวซึมละถึงเวลาของ Klairs แล้วนะคะ ดูซิว่ายังไง จะบอกว่าก็ซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าเพิ่งได้ว่างรีวิวนะคะ ดูเนื้อดูเนื้อ ถามว่าผิดหวังไหมคือ จะบอกว่ามันคล้ายๆกับ Purito เลยอะใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิว Purito นะคะ ที่เป็น Centella อะไรเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้แล้วชื่อนางยาวๆ ก็เดี๋ยวจะใส่ลงในข้างล่างนะคะ ตรง description ข้างล่างให้ถ้าลองไปดูเอ่อ Purito นะคะ คือมันเหมือนกันมากเลยอะแปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็ packaging ก็ประมาณนี้หรูหราหมาเห่าอยู่อะไรเงี้ยกล่องเกินก็โอเคดีงาม เนี่ยคือมันแบบเป็นสีออกเหลืองๆอ่อนๆอะคือมันคล้ายกับ Purito มากเลยค่ะเพราะมันคล้ายกันจนแบบยกเว้นกลิ่นแค่นั้นเอง Purito จะกลิ่นแรงกว่าเนี่ยคือคล้ายกันมากเลยอะ Purito จะรู้สึกมันกว่า ตัวนี้ก็ feeling คล้ายมาก นะคะคล้ายกันมากมาย ไม่เหมือนกันคือราคาแค่นั้นแหละ Purito รู้สึกจากเท่าไหร่เอง ตอนที่ซื้อมาก็คือซื้อจาก Yes Style นะคะ ประมาณสามร้อยกว่าบาท อันนี้ก็ซื้อจาก Yes Style มาเหมือนกันค่ะหกร้อยกว่าบาทนะคะ ตัวนี้ แต่ Purito น่าจะเล็กกว่า เดี๋ยวจะลองทำรีวิวเปรียบเทียบให้ดูอีกทีแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราจินตนาการเกินไป คือเรารู้สึกอะความรู้สึกคือใช้กันคนละทีนะ รู้สึกมันคล้ายกันมากเลยนะคะ ทุกคน
ค่ะเรามาลงรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ เราเรียกเขาว่า Klairs จริงๆ ชื่อเต็มก็คือ Dear นะ มี Dear ด้วย Dear Klairs นะคะ เป็นรุ่น Soft Airy ยู วี Essence นะคะ เขาบอกว่า Everyday Sun Protector the soft, weightless, invisible daily sunscreen that guards against U V A, U V B without leaving greasiness or white finish นะคะ ค่ะ แปลง่ายๆก็คือกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาวๆ แล้วก็ไม่ทิ้งความมันไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ เป็น broad spectrum sunscreen นะคะ แล้วก็เป็น water based gel texture นะคะ vegan friendly ก็ไม่มีการเคลมเรื่องคุมมันแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองมาชมผลงานกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ
วันนี้อะเดี๋ยวทากันแดดให้ดูแล้วเดี๋ยวก็จะแต่งหน้าตามปกตินะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ระหว่างวันกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มันมันไหมเมือกไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวรายงานสภาพอากาศตอนนี้ก่อนเมื่อเช้าฝนตกเป็นเรื่องเป็นราวตกตั้งแต่กลางคืนนะคะ ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วแล้วก็เป็นแดดรำไรคือจะว่าไง ไม่เห็นเป็นแดดส่องแต่เป็นสว่างขึ้นนะคะนะคะบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละไม่ค่อยแดดแรงมากสักเท่าไหร่นะคะ เราก็จะดูซิว่าความแบบเออความเวลาลงเมคอัพทับหรืออยู่ทั้งวันเนี่ยหน้ามันหน้าเมือกหน้าอะไรยังไงใดๆไหมนะคะ เราก็คงจะรีวิวได้ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะอัปเดตหน้าระหว่างวันให้นะจ๊ะ จ้วงกลับมาแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่นะคะ ก็ไปแต่งหน้ามานะคะ วันนี้ก็เอาเป็นว่านะคะ บอกคร่าวๆแล้วกันก็การแต่งหน้าวันนี้ก็มีลงรองพื้นด้วยนะคะ เมื่อกี้ลงกันแดดตัวนี้ไปใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยรองพื้นแล้วก็แต่งหน้าทานู่นทานี่ตามปกตินะคะ ก็ติดตามผลงานของ Klairs ดูนะคะ ว่าจะทำได้ดีกว่า Purito หรือเปล่านะจ๊ะ
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราผ่านไปถึงเจ็ดชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เริ่มแต่งหน้าตอนเช้าคือ สิบโมงเช้านะคะ แล้วตอนนี้ห้าโมงเย็นนะคะ ก็จะได้ผิวหน้าประมาณนี้นะคะ เป็นการอัปเดตนะคะ นี่เลยนะคะว่าเป็นยังไงแต่คือจะบอกว่าเออก็ชอบความเนียนอยู่ถามว่ามันไหมนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีความมันอยู่นะคะ แต่ว่า คือกันแดด Klairs ค่ะ เขาไม่ได้เคลมว่าเขาอะคุมความมันไง เพราะฉะนั้นเรื่องความมันมันก็น่าจะมีความเกิดเป็นปกตินะคะ ซึ่งถามว่ามันคือเมือกไหม ก็เจ็ดชั่วโมงได้ประมาณนี้เราก็ถือว่าเฮ้ยก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเคยมีความเมือกกว่านี้ด้วยนะคะ ถ้าใช้บางตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าถ้าใครที่ผิวแห้งเนาะน่าจะโอเค น่าจะชอบเพราะว่าจริงๆมันเหมือนแบบ มันก็มีความชุ่มๆเนาะเวลาทาก็คิดว่ามันน่าจะเหมือนเพิ่มความชุ่มชื่นให้ด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่ได้เป็นการคุมมันแต่อย่างใดเลยนะจ๊ะถือว่าเป็นที่พอใจอยู่ เพราะว่าถ้าเราแบบ อ่ามีการซับหน้าอะไรเงี้ย มันก็จะดูความมันหายแล้วก็ดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็แบบโดยไม่ได้ซับหน้าอะไรเลย โดยรวมก็ไม่ได้ถือว่าเลวร้ายไม่ได้รู้สึกเหมือนเมือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกโอเคแหละนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันคล้ายกับ Purito มากเลย texture แบบคล้ายมากอะไรเงี้ย งบน้อยก็ไปใช้ Purito ได้นะคิดว่านะ แต่ Purito รุ่นที่ใช้อาจจะกลิ่นแรงไปนิดนึง มันจะมีรุ่นที่กลิ่นไม่ค่อยแรงแบบ unscented นะคะ รุ่นที่ไม่มีกลิ่นก็น่าจะถือว่าโอเคอะไรเงี้ย
ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ พอซับหน้าออกมานะคะ เอากระดาษทิชชู่ธรรมดาซับเลยนะคะ ไม่ได้ใช้กระดาษซับมันเนาะ ซับหน้ามาก็จะเนียนงี้ ก็ถือว่าถ้าถ้าไม่มีอะไรเนาะ ซับนุ่งซับหน้าใช้กระดาษทิชชู่ซับก็โอเคเลยอะ กลับมาเนียนดีนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ลองพิจารณาดูนะจ๊ะทำกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ